หน้าหื่นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเนี่ย
แค่นี้ก็จักรจี้แล้วอะ
เดี๋ยวต่อไปเรียน voice ใช่ไหม
โอ้ยดูเสียงนี่
นาน
ใช่หลังกินข้าว
อ้าวแล้วตอนเนี้ยไม่มีแล้ว
พักซ้อม
ให้ซ้อมเองใช่ป่ะ
จี้เกินไป
ให้ซ้อมใช่ไหม
อยู่นี่
ก็คือว่าง
เกินไป
หลังกิน
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
ไม่ไม่ตอนนี้คือว่างใช่ไหม
ใช่
น่ากลัว มันน่ากลัว
นะพี่พี่ต้นยังไม่ได้
เร็วต่อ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 
พี่เอมาดูตัวประหลาด
น่ากลัว น่ากลัว
อีกนิดเดียว
ขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียวเร็วเร็วเร็วขอนิดเดียว
ไม่ไหวแล้ว
ขอนิดเดียวขอนิดเดียวฉันชอบเร็วเร็ว
หน้าหน้าเบลแบบ
ไม่เอากลัว
เร็ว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 ขอนิดเดียวนิดเดียว
ถ้าไม่ร้องจะ
ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะอึ๊บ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 เร็ว
อุ้ยจมูกมันที่ขอร้อง
เดี๋ยวพี่ต้นยังไม่นี้เลย
ไม่ไหวอ่ะพี่ทนไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
ไอ้พวกเก็บอาการไง
เดี๋ยวก่อน
โอ้
ยังไม่ได้ท
จักรจี้อ่ะ
อยู่เฉยๆ
วันวันไม่ทำอะไรเล่นปั่นหูวันวันไม่ทำอะไรเล่นปั่นหู
เดี๋ยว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 
จะลงแดงแล้ว
นอนร้องน่ากลัวมากอ่ะ
ต้นตลกอ่ะ
มันจักรจี้เกินไป
ต้นแน่เดี๋ยวก่อน
โอ้ โอ้ย
ยัง
คนลุก อะไรวะ ห้า
ตายแล้ว
มา
บอกว่าไม่ให้ร้อง
เธอปั่นให้มันทีที่เธอสลับเวรกับฉันหน่อย
นิดเดียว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 
เอาเลยนี่
ไม่เอาฉัน
พี่ขอพี่ขอ
ปั่นให้นัน
ไม่เอาแล้ว
ไปปั่นให้นันจำไว้ไปปั่นให้นัน
พี่ขอ
ไม่เอากลัว ไม่เอา
ขอนิดเดียวนะนะนิดเดียว
เร็ว
คนอื่นจะไม่กลัวทั้ง
โอ้ยฉันขอร้องขอร้องนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวตลอด
นิดเดียว
เอาพี่บิว
ฉันอีกแล้วเธอนั่นแหละ
ห้ามร้อง
เธอปั่นแล้วมันฟินอ่ะ กัดเล็บ
มุกมุกเอาเท้าให้นันกัดผมกัดเลย
ไม่เข้าแล้ว
เออไม่เอาแล้วเหนื่อยอ่ะ
นิดเดียววินมุกเข้าใจ
เอกลักษณ์ก็เหมือนกันอยู่แล้ว